สวัสดีเพื่อนๆชาว undawn กันด้วยนะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้เริ่มมีคนถามหากันเยอะแล้วว่าจะเพิ่มแต้มยังไงดี จะทำยังไงได้บ้าง เพราะอย่างบางคนเนี่ยใส่อาวุธทองทั้งตัวแล้วก็ตาม แต่ว่าคะแนนก็ยังต่ำอยู่ดี ดังนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแบบไล่ชี้แจงแบบเป็นรายละเอียดเลย ส่วนอันนี้ผมต้องบอกก่อนนะว่ามันจะแบ่งเป็นอยู่ 2 ประเด็น 1. เราเปลี่ยนของและเพิ่มถาวร 2. เราเปลี่ยนของและเพิ่มชั่วคราว อยากให้เข้าใจถึงจุดนี้ก่อนนะ ซึ่งตัวเกมมันแบ่งเป็น2อย่าง พอเรารู้2อย่างเนี่ย ทีเนี้ยคุณจะต้องไปตัดสินใจเองว่าคุณจะเอาถาวรหรือชั่วคราว เอาละทีนี้เดี๋ยวผมจะมาไล่บอกเลยนะครับ ซึ่งเอาแบบชั่วคราวก่อนจะได้เข้าใจเห็นภาพนะครับคำว่าชั่วคราว คุณมาที่โต๊ะคราฟครับ หลังจากนั้นมาที่อาวุธหรือเกราะก็ได้ ซึ่งตัวเกมจะมีบอกอยู่แล้วว่าเลเวล50 เปลี่ยน 60 เปลี่ยน 70 เปลี่ยน 80 เปลี่ยน เปลี่ยนทุกๆ 10 เลเวล หรือจะเป็นในส่วนของเกราะเช่นเดียวกันครับ อันนี้ก็ 52 เปลี่ยน 62 เปลี่ยน เอ้ย 52 62 72 82 92 เปลี่ยนทุกๆ 10 เลเวล สินค้าหรือของพวกนี้หมายความว่าคือเปลี่ยนชั่วคราว เพราะว่าหลังจากที่คุณเลเวลถึงคุณก็จะเปลี่ยนอีกหนึ่งทีเรื่อยๆ นั่นเอง อันนี้เอาให้เคลียร์ก่อนนะ พวกชุดอุปกรณ์เหล่านี้เรียกว่าเป็นของชั่วคราว จบนะครับ เอาละอันดับต่อมาเดี๋ยวผมจะบอกในส่วนของโทษทีฮะ มีโดรนด้วย ขอโทษครับลืม มีโดรนด้วย แต่โดรนเนี่ยข้อดีเราสามารถเอาโดรนของเราเนี่ยเปลี่ยนสลับได้นั่นเองนะครับ เปลี่ยนสลับยังไงเดี๋ยวไปที่โดรนก่อน ไอโดรนเนี่ยตรงเนี้ยมันเราสามารถเปลี่ยนได้ เช่นไออย่างล่าสุดเนี่ยเลเวล40 มี 3 ชิ้น เลเวล50 มี 3 ชิ้น ไป 60 ใช่ป่ะ เราก็เอาของ 60 มาแทน 40 พอไป 70 เราก็เอาของ 70 มาแทน 50 ดังนั้นมันเลยเป็นของชั่วคราวเช่นเดียวกัน อยากให้เข้าใจถึงจุดนี้ก่อนนะ อันนี้คือของชั่วคราวนะ ต้องบอกให้ครบ เมื่อกี้บอกไม่ครบ ขออภัยด้วย อันดับต่อมาผมจะมาพูดในส่วนของถาวรละ เป็นยังไงนะ ถาวรเป็นอย่างนี้ครับ เรากดเข้ามาที่ในส่วนของสวมใส่คืออาวุธของเรานั่นแหละ ผมจะเน้นจากหน้าอาวุธก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้เข้าใจตรงกันนะ อย่างแรกเลยคือค่าเสริมแกร่งครับ ในส่วนนี้เราสามารถอัพแล้วอัพเลยคือถาวร ดังนั้นถ้าคุณจะไปที่หอการค้าเพื่อซื้อเลย ก็ไม่ผิด ส่วนตัวผมบอกแบบนี้เลย ก็ไม่ผิด แต่ว่าทีเนี้ยสายเติมกับสายฟรี มันจะมีจุดที่แตกต่างกัน สายฟรีคือคุณสามารถซื้อแบบนี้ได้เลย แต่เอ้ยโทษครับ สายเติมเนี่ยซื้อแบบนี้ได้เลยเนาะ เนี่ยพิมพ์เขียวพวกนี้คือคุณซื้อเลย ซื้อแบบงงว่าแล้วมันจำกัดรายวันด้วยอ่ะ ซื้อได้ทุกวันอ่ะ หมายความว่าค่าพลังของคุณจะเพิ่มแบบสุดๆเลยอ่ะ แต่สายฟรีถามว่าทำได้ไหม แค่ต้องแลกกันครับ มาที่ในส่วนของตารางเวลาครับ และภารกิจตรงเนี้ยเห็นป่ะ เดี๋ยวมีแข่งขันตกปลาบ้าง มีเกาะซอมบี้บ้าง มีอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยแชร์หน้าที่ปฏิบัติแคมป์ทุกอย่างเอาให้เรียบครับ เพราะถ้าคุณทำคุณจะได้เงิน และคุณก็จะได้ของพวกนี้มาอัพ ชัดเจนนะชัดเจนนะซึ่งของเราเนี้ยมันก็สำคัญเช่นเดียวกันดังนั้นเป็นไปได้ก็ควรเล่นนะครับเนี่ยเห็นปะทุกอย่างอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยครับ คุณไม่เติมคุณก็เก่งได้เอาไว้ชัดก่อนนะ อันดับต่อมานะครับในส่วนของเมื่อกี้คืออันนี้เนาะคือการ up level ซึ่ง up แล้ว up เลยนะครับไม่หายนะและอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งครับคือสมุดนั่นเองเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วสมุดซื้อได้วันละ15อันนี้คือของคนเติมนะแต่คุณไม่เติมก็แค่ลงกิจกรรมลงมาได้5รอบก็ได้วันละ5เล่มแต่1วันมีกิจกรรม2รอบก็10เห็นไหมมันได้ทุกวันครับดังนั้นระยะห่างเนี่ยมันจะไม่มากแค่ต้องแลกกันด้วยเวลา อันดับต่อมาไอช่องที่3เนี่ย ส่วนนี้เราก็สามารถได้จากกิจกรรมรายวันอยู่แล้วแต่คุณก็ซื้อจากหอการค้าเมื่อกี้ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของแนะนำตรงนี้คือเติมเงินอีกแล้วนะครับคนเติมได้เปรียบเสมอนะอันนี้ไม่รอดครับแต่ว่าไอสายแบบ สายแบบเราอ่ะใช้แบบเป็นทองซื้ออ่ะมันก็ ซื้อได้นะครับแต่ว่ามันมีจำกัดยังไงกดที่ร้านค้านะครับหลังจากนั้นฮะมาที่ล่างสุดเลยครับโกก็คือเป็นเงินนั่นแหละเงินที่เราไปฟาร์มของขายของนู่นนี่นั่นอะไรว่าไปครับมันจะมีอยู่ในนี้ครับคุณก็สามารถซื้อได้เช่นเดียวกันนะแต่ว่ามันจะ จำกัดอยู่เหมือนกันก็คือสัปดาห์ละ 5,000 อันเนี้ย สำคัญนะครับสัปดาห์ละ 5,000 หมายความว่าคุณไม่เติมคุณก็ทำได้เหมือนกันและอันนี้ใช้อยู่ 150,000 แต่ 150,000 เนี่ยเฮ้ยมันได้เยอะนะ10ส่วนคือเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้คุณเพิ่มได้เยอะและการถือว่าผมบอกแหล่งให้นะส่วนที่เหลือต้อง ไปตัดสินใจเอาแล้วก็อันนี้เป็นชิปทักษะอะไรก็ว่าไปอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับมาไหนๆเมื่อกี้เดี๋ยวต้องเอาให้ครบก่อนครับโทษที แล้วก็ในส่วนตรงนี้มันเรียกว่าเป็นการโอนย้ายค่าปรับแต่งสถานะ ทำยังไงนะครับสายฟรีก็เก่งได้ยังไงเดี๋ยวผมจะบอกให้นะ อย่างแรกเลยคือสิ่งที่คุณจะต้องซื้อมี1ครับ ไปหาอาวุธที่มีแบบเยอะๆแพงๆเลยอ่ะมึงแบบฟาร์มเยอะๆแบบเตรียมงบไว้เลย 200,000 ซื้อของดีๆไปเลย อันนี้คือกรณีแรกผมแบ่งเป็นกรณีนะเนี่ยสัก 200,000 อย่างเงี้ย172อย่างเงี้ย อันนี้คือกรณีแรก กรณีที่2นะครับซื้อกากๆเลยครับกากๆคือแบบ 2,000 3,000 เนี่ยกากๆเลย และอันดับต่อมาสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับมาโต๊ะคราฟครับ และมาที่เกาะ แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ สิ่งที่คุณทำได้ก็คือว่าคราฟของพวกนี้เลยเดี๋ยวผมคราฟให้ดูเลยนะครับเพราะว่า มันเรียกง่ายๆว่าเป็นการแบบ ดัดแปลงอะเรื่อยๆจนกว่าจะได้ status ที่คุณต้องการเพราะว่าถ้าได้แล้วเนี่ยมันได้เลยนะครับได้แบบถาวรด้วย เดี๋ยวผมขอ craft สักครู่นะครับ อันนี้1อันโอเคแล้วก็อีก1อันแล้วก็ craft ได้แล้วนะครับ คือว่าผมต้องทำให้ดูไงไม่งั้นอาจจะไม่เข้าใจและไม่เห็นภาพ จริงๆจริงๆโอเค หลังจากนั้นนะครับ craft 1ทีจะได้อยู่10ซึ่งไอ้10เนี่ย จะสามารถปรับแต่งได้2รอบเอาไว้ชัดก่อนนะปรับแต่งได้2รอบนะครับอ่ะจากนั้นเดี๋ยวมาก่อนในส่วนของสวมใส่เหมือนเดิม มาช่องที่4อันนี้ช่องปรับแต่งซึ่งคุณมีหลายชิ้นชัดเจนนะครับ จากนั้นเนี่ยเห็นป่ะมี30มีอะไรเงี้ยซึ่งมันต่ำมากเห็นป่ะอันนี้หลักร้อยแต่ถามว่าเยอะไหมก็ยังไม่เยอะ ทีเนี้ยคุณสามารถแก้ได้นะครับโดยเดี๋ยวผมขอเอาซักอันนึง เอาเป็น หมวกแล้วกัน ปรับแต่งนะครับและใช้อันนี้เลยครับปุ๊บ อุ้ย status ไม่ดีปรับแต่งใหม่ทำไปเรื่อยๆครับอย่างอันเนี้ยดีกว่าของเก่าใช่ไหมแทนที่สถานะเดิม มันเรียกว่าเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลยครับอันนี้คือกรณีแรก อีกกรณีหนึ่งนะครับมาที่กระเป๋า อันนี้กางเกงผมเก็บเอาไว้อยู่นะและคุณเห็นอะไรไหมครับว่าระดับ49แต่ที่ผมใส่อยู่ตอนนี้30ที่ยังไม่เปลี่ยนเพราะจะเอามาทำคลิปให้ดูนี่แหละ จากนั้นคุณสามารถถ่ายทอดสถานะได้นะครับ ถ่ายทอดได้นะครับเนี่ยถ่ายทอด เห็นไหมว่าอันเนี้ยมันของเลเวล46ถูกปะแต่ว่าอันเนี้ยเราก็ใช้กางเกงที่เราใส่เนี่ยมัน30โอนย้ายเลยครับ ทำได้นะครับทำได้นะปุ๊บจบเลย ได้เหมือนกันดังนั้นผมเลยให้คุณไป2วิธีนั่นเองนะครับวิธีแรกก็คือ โอนย้ายจากของที่เราทำไว้แล้วเช่นสมมติว่าเรามีแบบบวก170สมมุตินะ เราก็โอนย้ายให้กับอาวุธชิ้นใหม่ที่เราเปลี่ยนได้เลยผมเลยบอกว่ามันเป็นถาวร ดังนั้นถ้าเป็นไปได้ไอตอนนี้มันเป็นช่วงเวลา ของที่คุณจะต้องเพิ่มค่าพลังของคุณแล้วซึ่งผมก็ทำดังนั้นตอนนี้เวลาฟาร์มาเนี่ยเสร็จแล้วส่วนใหญ่ผมจะมาอย่างเงี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเมื่อวานอันเนี้ยผมก็ทำไปแล้ว5รอบสุดท้ายได้ที่91ถามว่าพอใจหรือยังไม่ครับเพราะว่าถ้าเอาให้ดีที่สุดเลยเนี่ยเราจะต้องเอาที่เป็นเปอร์เซ็นต์ครับเห็นไหมครับว่าที่เป็นสีม่วงและอันที่ดีที่สุดที่เราต้องการนะก็คือเปอร์เซ็นต์อันด้านบนครับเห็นปะ อยู่ที่เพิ่ม damage กับเพิ่ม damage พื้นฐาน อันไหนก็ได้ ถามว่าคีได้ไหมคีก็ยังได้แต่ไม่สุด ส่วนตัวจะต้องเอาสีม่วงเท่านั้นแบบไม่มีทางเลือกหลังจากที่เราได้สีม่วงแล้วนะครับคุณก็ไปทำเป็นเกาะ หลังเกาะได้สีม่วงก็เป็นหมวก มันมีหลายอันนะครับแต่ว่าทีเนี้ยแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยมันไม่เหมือนกันเช่นนะครับยกตัวอย่าง อย่างเกาะเนี่ย อันนี้หมวกเนาะมีลด damage นะครับไปที่เกาะครับลด damage เหมือนกันแต่พอเรามาที่ปืนเนี่ยเพิ่ม damage ซึ่งแต่ละอันมันไม่เหมือนกันเห็นไหมกางเกงก็ลด damage ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าอันเนี้ยเพิ่ม damage เห็นปะ ถุงมือเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่ม damage ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะเป็นไม่ได้เอา op เปอร์เซ็นต์เท่านั้นถ้าได้เปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่คะแนนจะอยู่ที่150บวกขึ้นไปนะครับเนี่ยอันนี้ลด damage นะครับ ปึ๊บอีกอันหนึ่งเห็นไหมเกาะสูงสุดคือมันไม่มีเลยครับดังนั้นสิ่งที่ต้องทำก่อนมี2อย่าง 1 ถุงมือครับ 2 ปืนหรืออาวุธนั่นแหละครับที่จะต้องใส่เนาะแล้วก็อาวุธรองเนี่ยต้องทำอยู่แล้วอันนี้คงไม่ต้องพูดนะปืนมันเป็นทั้งปืนหลักปืนรองอันนี้ต้องทำอยู่แล้วหลังจากที่คุณทำเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าคุณได้เป็นเปอร์เซ็นต์การันตีนะครับได้แต้ม 20,000 บวก ดังนั้นสิ่งที่จะต้องทำในช่วงเวลานี้นะครับไม่ใช่ไปฟาร์มเอาของมาขายนะแต่ว่าฟาร์มเพื่อแลกเปลี่ยนหรือมีอีกกรณีผมบอกไปแล้วว่าคุณจะ ฟาร์มก็ได้แต่ฟาร์มเสร็จแล้วเนี่ย เอาของไปขายพอได้เงินแล้วอย่างที่ผมบอกครับ มาซื้อไอ้ของพวกนี้แทนแต่ประเด็นคือเห็นไหมก็ไม่ใช่ม่วงนะครับ172ยังไม่ม่วงนะถามผมผ่านไหมไม่ผ่านครับ <laughs> ต้องเป็นม่วงเท่านั้นครับพอม่วงใน200 up ครับเห็นป่ะหรือว่าคุณจะมาหาในส่วนของสีแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างนะขอหาแป๊บนึงไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าไง แต่ออฟม่วงหายากแต่ว่าถ้าหากคุณเจอออฟม่วงและราคาอยู่ 150,000 เนี่ย จะดึงเลยก็ได้นะก็ไม่ผิดนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าไอสิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันจะได้หรือเปล่า ไม่มีเลยเนี่ยเห็นปะ เนี่ยมันก็ยังฟ้าอยู่เลยครับคำแนะนำคือต้องม่วงเท่านั้นน่ะแต่หายากหายากเพราะว่า ส่วนใหญ่คนรีออฟม่วงไม่มีใครขาย <laughs> ไม่มีใครขายแล้วครับออฟม่วงอ่ะชัดเจนอ่ะเนี่ยมันหายากครับหายากมากหายากมากต้องยอมรับนะ อันนี้ผมลองดูนะเผื่อเจอ คือว่าอย่างที่เราเห็นนะมันไม่มีจริงๆอ่ะ เนี่ยมันไม่มีครับมันหายากมาก นี่ เจาะเกาะ มันต้องแบบนี้ครับประมาณนี้แต่ถามว่ารีเรื่อยๆได้ไหมได้ครับหลังจากเรารีได้แล้วพอเราเปลี่ยนอาวุธ60เราค่อยโอนย้ายสถานะเนี้ย ไปให้กับปืนใหม่ แล้วคุณลองดูแต้มนะ แต้มเพิ่มมา300 400ชัดเจนนะครับอันนี้เลยเป็นอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆแต่ถามว่าม่วงเมื่อกี้เจาะเกาะผ่านไหม ก็ไม่ผ่านอยู่ดีอย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมย้อนกลับไปอีกที ไปที่อาวุธนะครับปรับแต่งเอาเพิ่ม damage กับเพิ่มพื้นโจมตีพื้นฐานขอเป็นเปอร์เซ็นต์ครับจะเยอะที่สุดดังนั้นไอ้พวกแบบเป็นเลขเดียวๆอ่ะไม่ต้องเอามาทุกกรณี ชัดเจนนะครับหมายความว่าอันเมื่อกี้ก็ไม่ผ่านครับต้องแลกเรื่อยๆผมบอกแล้วหายากผมเลยบอกว่าให้เตรียมไว้ 200,000 เคลียร์นะครับแล้วก็โหมดสุดท้ายนะครับอันนี้คือในส่วนของชิปซึ่งชิปเนี่ยใส่และถาวรแต่โดยเบื้องต้นผมแนะนำว่าให้ใส่เป็นสีม่วงไปก่อนเพราะ สีม่วง1ชิ้นเนี่ยที่ผมคำนวณนะไม่เกิน 200,000 ทองไม่เกิน 200,000 ซื้อ30ชิ้นเพื่อเอามารวมไม่เกิน 200,000 ครับ ปืนด้วยเหมือนกันแต่ถ้าเป็นในส่วนของสีทองผมบอกเลยครับ4ล้าน โอเคไหมครับผมเลยอยากบอกว่าใส่สีม่วงไปก่อนซึ่งนะตอนนี้ จะขายของอย่างเดียวก็ได้เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะว่ามันอยู่ในส่วนไม่นี่เห็นปะ เนี่ย เห็นไหมครับบวก damage 17แต่ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์นะ และก็ต้องเก็บอยู่30ชิ้นซึ่งอาวุธปืนแพงที่สุดแต่ถ้าคุณจะเอาอย่างอื่นแทนได้ไหม ได้ คำตอบคือได้ครับทดแทนไปก่อนคำแนะนำคืออันนี้ได้ครับแล้วก็ในส่วนของเกาะสูงสุดก็ได้หรือว่าจะเป็นเลือดก็ได้เกาะก็ได้คือได้หมดนะครับผมเลยบอกว่า 200,000 ไง ไอ้เนี้ย30ชิ้นเนี่ยคือ 240,000 อันเนี้ย30ชิ้นเนี่ยคือ 150,000 รวมกัน2ชิ้นระหว่างอาวุธกับเกาะคุณจะได้ก็คือ 400,000 ไงผมเลยบอกว่าชิ้นละ 200,000 เตรียมไว้เลยคือ 400,000 ดังนั้นตอนนี้คุณจะเอาเงินตรงเนี้ยมาทำชิปก็ได้แต่ส่วนตัวผมนะ จะเอาไปโอนย้ายค่าก่อนเพื่อให้ได้สีม่วงครับ พอได้หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยมาทำชิปอีกทีนึงเพราะว่าชิปมันเพิ่มแค่400มันไม่เยอะขนาดนั้นแต่ต้องทำไหมต้องทำเช่นเดียวกัน อันนี้คือหน้าอาวุธหมดแล้วนะถาวรนะอันดับต่อมาคือทักษะครับในส่วนของทักษะเนี่ยก็คือเล่นตามกิจกรรมตาม quest อะไรไปเรื่อยๆเนาะส่วนตัวผมจะแนะนำว่าให้อัพเป็นอันนี้ ก่อนเลยนะอันนี้ก่อนเอาให้เต็มเอาให้แน่นซึ่งถ้าคุณอัพสุดบอกเลยก็เช่น ประมาณ 1,000 2,000 อ่ะบวกเพิ่มแน่นอนครับอันนี้ยกตัวอย่างเนาะลองอัปเกรดครับ12เห็นปะ13มันบวกขึ้นเรื่อยๆครับดังนั้นผมเลยบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยคุณบวกสัก10มันก็100แล้วไงใช่ปะ10 100แล้วถ้าบวกสัก100ก็ 1,000แล้วผมเลยบอกว่าไอ้ตรงเนี้ย 2,000 3,000 แน่นอนสำคัญมากๆต้องอัพด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของแต้มแคมป์เห็นไหมเอ่ยว่าผมอัพตลอดแต่ผมอัพช้ากว่าชาวบ้านเพราะผมดันเอาไปเสียรถ 10,000 คือรถมันต้องมีรถมันต้องมีนั่นแหละพอเอาไปอัพเสร็จแล้วอ่ะมันก็จะได้แต้มเพิ่มเห็นปะ15 16อะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้เรียกว่าเป็นถาวรเนาะส่วนจ้าบอันไหนก่อนแล้วแต่สะดวกเลยแต่ยังไงก็ต้องอัพเช่นเดียวกัน และหลังจากนั้นเนี่ยมาที่อันนี้ใหม่ครับเห็นไหมว่ามันจะมีขัดเกลาอะไรพวกนี้ครับในส่วนที่คุณยังเสียไป ซึ่งแต้มพรสวรรค์นี่ผมขาดเห็นปะถ้าคุณได้ระดับ S ทั้งหมดบวกหมดเลยอ่ะ คะแนนของคุณแต้มเนี่ยจะอยู่ที่ 22,000 ซึ่งโดยตามปกติอาวุธของคุณจะอยู่ที่ S อยู่แล้ว ผมเลยอยากบอกว่าถ้าหากใครต้องการที่จะทำแต้ม 22,000 ไม่ใช่คุณต้องเอาเงินไปซื้ออาวุธทองนะแต่คุณจะต้องเอาเงินมาปรับแต่งอาวุธให้เป็นสีม่วงเคลียร์ไหมครับอาวุธออฟสีม่วงแรงกว่าปืนทองแต่หลังจากที่เราได้แล้วเนี่ยเราจะไปซื้อปืนทองกากๆมาก็ได้ อันนี้ยกตัวอย่างนะ เท่าไหร่ เนี่ยกากาคืออย่างเนี่ย 75,000 ก็ได้ถ้าเอาแบบลดแบบลดราคาเนาะ ขอดูแป๊บนึง อ๋อ 75,000 เหมือนเดิม เนี่ยก็ได้ 75,000 ครับซื้อเสร็จปุ๊บโอนย้ายเลยครับพอโอนเสร็จปั๊บไอ้ค่าพลังของคุณตรงเนี้ยมันจะเป็นระดับ200บวกเลย ซึ่งมันคุ้มกว่า ชัดเจนนะครับอันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะ เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะว่าสำหรับในการอัพแต้มอัพยังไงมีทั้งถาวรและชั่วคราวไอ้ชั่วคราวต้นคลิปที่เหลือถาวรหมดเลยทำไมต้องอธิบายให้อย่างละเอียดไม่งั้นเพื่อนๆจะไม่เข้าใจครับว่าถ้าแบบนี้เราควรทำเน้นไปที่ตรงไหนควรทำที่ตรงไหนก่อนเพราะว่าถ้าคุณมัวแต่ไปซื้ออาวุธทองเกาะทอง มันไม่ใช่ประเด็นหลักเพราะว่าหลายๆคนในกลุ่มก็โพสต์แล้วใส่อาวุธทองทั้งตัว 18,000 ก็มีครับ 20,000 ก็มีครับซึ่งมันไม่ได้ขึ้นเยอะแต่อาวุธทองอ่ะคุณลองนึกดูนะเมื่อกี้ปืน 75,000 เนาะทีเนี้ยเดี๋ยวผมลองมาที่ ชุดเกราะ คือผมต้องการที่จะคำนวณเงินคร่าวๆให้เห็นนะครับว่า โดยรวมมันเท่าไหร่ส่วนใหญ่ไอ้พวกเกราะหมวกพวกเนี้ยผมตีไป 30,000 พอส่วนใหญ่เห็น 30,000 เนาะ1ส่วน2ส่วน3ส่วน4ส่วน5ส่วน6ส่วนตีไปเลยครับประมาณ 200,000 บวกปืนอ่ะ 350,000 350,000 ตรงเนี้ยที่คุณเสียหมายความว่าพอคุณนับอีก10เวลคุณก็ต้องเสียอีก 350,000 เรื่อยๆโดย 350,000 ตรงเนี้ยชั่วคราวด้วย แต่ว่าถ้าหากคุณยอมซื้อแบบเน่าๆเลย 2,700 อย่างเงี้ย และโอนย้ายออฟเอาปึ้งทีเดียวอ่ะคะแนนของคุณจะเพิ่มเยอะกว่าเสียไม่ถึง 350,000 ด้วยผมกล้าการันตีแต่ประเด็นคืออาจจะชิ้นละ 100,000 ตีแบบเฉลี่ยไปเลยเพราะว่าในแคมป์ผมอ่ะตอนนี้ก็มีคุยกันอยู่ว่าแบบเสียไปแสนทองอ่ะ แต่อันนี้คือไม่ใช่สายฟาร์มนะเติมอ่ะ เขาไม่ได้ฟาร์มอ่ะแค่เติมอ่ะเติมแค่หนึ่งก็ 1,000 อ่ะว่าง่ายเหอะ 1,000 ได้1ชิ้น7ชิ้นก็คือ 7,000 แต่ได้งงว่าและค่าพลังก็ 20,000 บวกไปเลยแต่ว่าเป็นของม่วงทั้งตัวนะแต่แรงกว่าของทองทั้งตัวซึ่งออฟสู้ไม่ได้ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคำตอบให้กับเพื่อนๆนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะถ้าใครชอบก็จะไลค์จะแชร์ก็แล้วแต่สะดวกแล้วกันนะครับ